มาครับ เรามาต่อกัน EP ที่ 2 นะครับ ตอนนี้เรากำลังจับ map นะครับ จับ map Triton H11 กันอยู่นะครับผม Triton H11 จะมี 2 แบบนะครับ map จะมี2 map 2 แบบ 16 บิต High Low นะครับ11 16 บิต 255 High Low แล้วก็จะเป็น map float นะครับ FL นะครับ map float map float 255 High Low นะครับผม map float เนี่ยเราต้องปรับแกน x เนี่ย 100% นะครับ แกน y เป็น 6,400 นะครับ ถึงจะมองง่ายนะครับ x 100% แกน y เป็น 6,400 นะครับ ถึงจะมองง่ายนะครับผม เราไปต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้เราจับ map Torque Limit นะครับ IQ กันละ ต่อไปนะครับ เลื่อนไป ค่อยๆเลื่อนไปนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้หน้าตาแบบนี้ครับ เราอยู่ใน map float นะครับ หน้าตาแบบนี้ไปที่ text นะครับ จับยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ย เราเอาแถบนะครับ เราเอาแถบเนี่ย ไปไว้หลังสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Torque IQ Main นะครับ Torque IQ หลักนะครับ เอาแถบเนี่ยไปไว้หลังสุดนะครับ อย่างนี้นะครับ แถบไปไว้หลังสุดนะครับ แถบไปหลังสุดหลังจากนั้นครอบครับครอบ ลองดู จะเป็น 23 คูณ 21 นะครับ เหมือนตัว Torque Limit IQ นะครับ นี่นะครับ แถบไปไว้หลังสุดนะครับ นี่ เวลาครอบจะครอบประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แถบเราไปไว้หลังสุดนะครับ ตัวนี้กด K นะครับ กด K นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราต้องจับแกนรอบด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำเบิ้ลตัดนะครับนะ เผื่อใครทำเบิ้ลตัดในนี้นะครับ เราจับแกนรอบ แกนรอบอยู่ข้างบนเลยครับ แกนรอบมันเป็นโฟร์อยู่แล้วนะครับ นี่ แกนรอบจะอยู่ข้างบนเลยนะครับ เราสามารถจับได้เลยครับ แกนรอบ เราก็ไล่ดูนะครับ เราต้อง ไล่ดูว่า23นะครับ นี่ ตัวศูนย์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลขศูนย์อยู่ตรงนี้0 500 อันนี้คือรอบนะครับ 1,000 1,200 1,400นี่นะครับ คลิกที่ศูนย์นะครับ คลิกที่ศูนย์นะครับ หลัง500นะครับ คลิกที่ศูนย์หนึ่งครั้งนะครับ ไปที่ map นะครับ ที่เราจับล่าสุดนะครับ ดับเบิลคลิกที่ศูนย์ข้างบนนะครับ แกน x นะครับ e พร้อม From hex dump นะครับ จะเป็น 32 บิต float นะครับ high low นะครับ 32 บิต float high low นะครับ กดโอเคนะครับ นี่แกนรอบจะขึ้นมาละนะครับ นี่นะครับ แกนรอบขึ้นมาแล้วนะครับ ครบนะครับ 5,400 รอบ 5,400 นะครับ เรามาเช็คดู ครบนะครับ ตรงแกน y นะครับ แกน y ก็อยู่หลัง 5,400 เลยครับ นี่แกน y ก็คลิก 1 ครั้งนะครับ ที่ลบ110 นะครับ ลบ110 ดับเบิลคลิกที่0แกน y นะครับ EEPROM from hex dump นะครับ 32 บิต float high low นะครับ 32 บิต float high low กดโอเคนะครับ นี่ เราก็จะจูนได้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมขอจับแกนรอบให้ดูแค่ครั้งเดียวนะครับ โอเคครับ นี่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเหมือนตัว H15 นะครับ แต่ว่า มันจับยากกว่าครับ มันเป็น float นะครับ เป็น float จับยากนะครับ เราไปกันต่อเลยนะครับ มันมี หลาย map อยู่นะครับ น่าจะมีทั้งหมด3 map นี่นะครับ หน้าตาแบบนี้ จับนะครับ ไปที่เทคนะครับ เลื่อนแถบนะครับ ไปชนหลังสุด นะครับ จะค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามัน เลขมันเยอะครับ นี่ แถบตัวนี้นะครับ ไปชนหลังสุดปุ๊บนะครับ จากนั้นครอบนะครับ ครอบ วิธีครอบก็นี่ครับนะ จับใหม่ก่อน ครอบก็นี่เลยนะครับ 23 คูณ 21 นะครับ เรามาเช็คดูตรงไหมโอเค ตรงนะครับ จับแบบนี้นะครับ 23 คูณ 21 ตัวเลขมันเยอะนะครับ จับยากนิดนึงนะครับ ลองฝึกหัดจับกันดูนะครับ นี่กด K นะครับ แล้วก็ไปจับแกนรอบกันนะครับ แกนรอบมันก็จะอยู่ข้างบนเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย แกนรอบเห็นนะครับ สังเกตแกนรอบนะครับนี่อยู่ที่เดิม นี่เริ่มต้นที่0นะครับ แกน y เริ่มต้นที่ลบ10ไปลบ110นะครับ เหมือนเดิมนะครับผมขออนุญาตไม่จับให้ดูนะครับ โอเค ต่อไป Q torque คันเร่ง main นะครับ เลื่อนแถบนะครับ ไปชนหลังสุดนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ23 คูณ 21 กด K นะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ต่อไป มาครับ ต่อไปนะครับ เราไปกันเรื่อยๆเลยครับ เราอยู่ใน map float ไปเรื่อยๆเลยครับ กดไปไกลๆหน่อยนิดนึงนะครับกดไปเรื่อยๆนี่นะครับ มาหยุดที่ตรงนี้นะครับเราอยู่ที่ float นะครับ FL นะครับ x คือ 100 y คือ 6,400 นะครับอยู่ที่ float นะครับ float 255 high low นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นดันรางนะครับ ดันราง แรงดันรางนะครับแรงดันรางจับยังไงนะครับมาตำแหน่งนะครับไปที่เทคนะครับ นี่ ย่อขยายนะครับให้ได้21นะครับเลื่อนแถบ นะครับแถบ นี้ นะครับให้ไปชน แถบนี้ให้ไปชนขวาสุดนะครับเหมือนกับตัว Torque IQ เมื่อกี้นะครับให้ไปชนขวาสุดนะครับ พวกลิมิตให้ไปชนซ้ายนะครับอันนี้ไปชนขวานะครับด้านล่างกด K นะครับ นี่นะครับ นี่ด้านล่าง นะครับ มันมีหลายตัวนะครับเราก็นี่ครับแถบด้านหลังนะครับแถบด้านหลังเลื่อนไปชนด้านขวาสุด นะครับ ครอบนะครับ23คูณ15นะครับกด K นะครับอันนี้ด้านล่าง23คูณ15นะครับ นี่ด้านล่าง23คูณ15ด้านล่างจะมีประมาณ8ตัวนะครับประมาณ8ตัวถ้าผมจำไม่ผิด ด้านล่าง นี่นะครับด้านล่างมีทั้งหมด8ตัว23คูณ15ครับย่อขยายนะครับ พวก e พร้อมนะครับลองไปหาเองนะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นไม่ต้องใส่ e พร้อมเลยนะครับ23คูณ15นะครับโอเค นี่นะครับ e พร้อมมันจะเป็น1เลยนะครับ ดัน เป็น30อยู่แล้ว e พร้อมไม่ต้องเปลี่ยน นะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ผมจับผิดครับจับเกิน ครับจับเกิน23คูณ5นะครับ โอเค ครับจับไปเรื่อยๆนะครับเอาแถบไปชนด้านหลังนะครับจับให้หมดนะครับ ให้หมด นี่แถบไปชนด้านหลังปุ๊บจับ23คูณ15ดูด้านล่างซ้ายนะครับนี่เห็นไหมเราจะได้21คูณ15นะครับขอใส่21คูณ15ครอบได้เลยนะครับนี่ประมาณนี้ ไททันนะครับมันชอบมาเยอะๆครับมีหลายแมปนะครับแมปเหมือนกันนะครับหลายๆแมป นี่นะครับ โอเค4แถบไปหลังสุดนะครับไปชนโป๊ะชนแล้วครอบนะครับครอบ21คูณ15นะครับกด K นะครับ หมดแล้วนะครับหมดแล้วโอเค ด้านล่างหมดแล้วนะครับนี่ ต่อไปนะครับจะเป็น ลิมิตด้านล่างนะครับมีด้านล่างก็ต้องมีลิมิตด้านล่างครับตัวนี้จะเป็น by fuel temp นะครับ ตัวนี้จะเป็นลิมิตด้านล่างนะครับนี่หน้าตาขั้นบันไดอย่างนี้นะครับลิมิตด้านล่างของเขานะครับ ไปที่ text นะครับ ย่อนะครับย่อให้ได้7นะครับ จะเป็น7คูณ7นะครับถ้าจำไม่ผิด นี่นะครับตัวนี้7คูณ7จับนะครับ จากแถบใหญ่นะครับนี่แถบใหญ่ๆนะครับ แถบใหญ่ๆจับนะครับ7คูณ7ตัวนี้นะครับ7คูณ7นะครับกด K นะครับ ตัวนี้จะเป็นลิมิตด้านล่างนะครับ by fuel temp นะครับ โอเคลิมิตด้านล่างเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป ตัวนี้ก็เป็นยกหัวฉีด pilot นะครับลองไปจับกันดูนะครับ เราจะมาตัวหลักของมันนะครับนี่ตัวนี้แทบมองไม่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวผมกลับไปคืนก่อน ค่อยๆเลื่อนมาพร้อมผมนะครับปึ๊บค่อยๆเลื่อนนะครับ นี่นะครับเราจะเจอแถบ หยักๆตรงนี้ก่อน เลื่อนมา เราจะเจอแหลมๆนะครับแหลมๆหนามเล็กๆเนี่ยครับ มันจะอยู่ หนามจะอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยครับ ตัวนี้คืออะไรนะครับตัวนี้คืออะไร เราลองเปิด Y เพิ่มนะครับยกแกน Y เพิ่มเข้าไป นี่นะครับยกแกน Y เพิ่มจะเจอแล้วครับนี่ตัวยกหัวฉีดหลักนะครับ ยกหัวฉีดหลักอยู่ตรงนี้นะครับเปิดแกน Y เพิ่มเข้าไป นี่นะครับ ก็จะเป็นขนาดเท่าไหร่เนาะจำไม่ได้น่าจะเป็น17คูณ34โอเคครับขยายไปเป็น17โอเค17 17นะครับเลื่อนแถบนะครับเอาแถบตัวนี้นะครับ แถบตัวนี้ไปไว้หน้าสุดนะครับนี่แถบตัวนี้ไปไว้หน้าสุดนะครับ ล่างนะครับแถบตัวนี้ไปไว้หน้าสุด หลังจากนั้นนะครับ แถบตัวนี้ไว้หน้าสุดแล้วทำไงต่อนะครับ หลังจากนั้นก็ครอบนะครับครอบ นะครับตัวนี้ นี่นะครับ17คูณ34นะครับถูกต้อง17คูณ34ตัวนี้นะครับครอบแบบนี้นะครับผม ข้างบนก็จะเป็นแกนนะครับเป็นแกน ลองจับแกนเล่นดูได้นะครับตัวนี้ครอบประมาณนี้นะครับกด K เราดู 3D เขาครับ นี่ 3D เขานะครับ เราก็ลองไปจับตัวคูณกันนะครับ ว่าเราจะใส่ตัวคูณเท่าไหร่นะครับนะ ตัว e พร้อมนะครับ ลองไปใส่กันเองนะครับผมนี่นะครับนี่หน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้โอเคนะครับ ลองไปใส่ตัวคูณกันเองนะครับผม บอกตำแหน่งให้วันนี้ผมมาแนะนำตำแหน่งให้นะครับ โอเค ครับ สุดท้ายส่วนในโค้ด DDC นะครับ DDC ก็ไปดูกันได้นะครับผมได้สอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โค้ด DDC ผมได้สอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับลองไปเปิดดูได้นะครับในช่องของผมนะครับ16 บิต เราลองย้อนกลับไปดูเป็น 16 บิต 255 High Low กันนะครับหน้าตามจะเป็นยังไงครับ 16 บิต 25 High Low Y เป็น 100เนี่ยครับเราย่อมาเยอะเลย เนี่ยครับที่ว่าเราจับกัน นี่ นะครับที่เราจับกันไป นะครับ มองไม่เห็นเลยครับ มองแทบไม่เห็นเลย ที่เราจับกันนะครับประมาณนี้ นี่นะครับ ถ้าเป็น 16 บิตมองไม่เห็นเลยครับโอเคประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ โอเคครับผมตามนี้ครับมีข้อสงสัยอะไรก็โทรสอบถามกันมาได้นะครับผม